พระธรรมโยชูวา บทที่ 21 บรรดาหัวหน้าครอบครัวของเผ่าเลวีมหารือกับปุโรหิตเอเลอาซา โยชูวาบุตรนูน และบรรดาหัวหน้าครอบครัวของเผ่าอื่นๆของอิสราเอล ที่ชิโลในคานาอัน และกล่าวกับพวกเขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงบัญชาโมเสสให้ยกเมืองต่างๆแก่พวกข้าพเจ้า เพื่อเป็นที่อาศัยพร้อมกับทุ่งหญ้าสำหรับฝูงสัตว์ของเรา ดังนั้นชนอิสราเอลจึงยกเมืองต่างๆกับทุ่งหญ้าในเขตกรรมสิทธิ์ของตนให้แก่ชนเลวีตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาไว้ สลากแรกได้แก่ ตระกูลโคฮาตของเผ่าเลวี วงวานของอาโรนตามแต่ละตระกูลได้รับ13เมืองจากเผ่ายูดาห์ ซิเมโอนและเบนยามิน ส่วนลูกหลานที่เหลือของโคฮาตได้รับ10เมืองจากตระกูลต่างๆของเผ่าเอฟราอิม ดาน และมนัสเสครึ่งเผ่า วงวานเกอร์โชนได้รับ13เมืองจากตระกูลต่างๆของเผ่าอิสาคา อาเชอร์ นัฟทาลี และมนัสเสอีกครึ่งเผ่าในบาชาน วงวานเมลารีตามแต่ละตระกูลได้รับ12เมืองจากเผ่ารูเบน กาด และเสบูลุน ดังนั้นชาวอิสราเอลได้แบ่งสรรเมืองและทุ่งหญ้าเหล่านี้ให้แก่คนเลวีตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาโมเสสไว้ พวกเขาแบ่งสรรเมืองจากเผ่ายูดาห์และซิเมโอนตามรายชื่อดังนี้ เมืองเหล่านี้เป็นของคนเลวี ปุโรหิตจากตระกูลโคฮาตวงวานของอาโรน เนื่องจากสลากแรกเป็นของพวกเขา พวกเขาได้ให้เมืองคิริยาตอาราบา คือเฮโบรน กับทุ่งหญ้าโดยรอบในแถบเทือกเขาแห่งยูดาห์ อาราบาเป็นบรรพบุรุษของชาวอานาค แต่ทุ่งนากับหมู่บ้านโดยรอบ ได้ยกให้แก่คาเล็บบุตรเยฟุนเนเป็นกรรมสิทธิ์ เป็นอันว่าวงวานของปุโรหิตอาโรน ได้รับเมืองเฮโบรนเป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ถูกกล่าวหาว่าทำฆาตกรรม ลิบนา ยาที เอสเทโมอา โฮโลน เดบี อายิน ยุทธา กับเบตเชเมช รวม9เมือง พร้อมทุ่งหญ้าจาก2เผ่า และจากเผ่าเบนยามิน พวกเขาให้กีเบโอน เกบา อานาโทต และอัลโมน รวม4เมือง พร้อมทุ่งหญ้า ฉะนั้น เมืองซึ่งมอบให้แก่บรรดาปุโรหิตวงวานของอาโรน รวมทั้งหมด13เมือง พร้อมทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ ครอบครัวอื่นๆของตระกูลโคฮาตของเผ่าเลวี ได้รับเมืองต่างๆจากเผ่าเอฟราอิมดังนี้ ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม พวกเขาได้รับเชเคม เป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ถูกกล่าวหาว่าทำฆาตกรรม และเกเซอร์ คิบซาอิม และเบตโฮโรน รวม4เมืองพร้อมทุ่งหญ้า จากเผ่าดาน พวกเขาได้รับเมืองเอลเทเค กิบเบโทน ไอยาโลน และกัดริโมน รวม4เมืองพร้อมทุ่งหญ้า จากมนัสเสอีกครึ่งเผ่า พวกเขาได้รับเมืองทาอานาค และกัดริโมน รวม2เมืองพร้อมทุ่งหญ้า ฉะนั้นรวมทั้งหมด10เมืองพร้อมทุ่งหญ้าที่มอบให้ครอบครัวอื่นๆของตระกูลโคฮาต ตระกูลเกอร์โชนของเผ่าเลวีได้รับดังนี้ จากมนัสเสครึ่งเผ่า คือโกลานในบาชาน เป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ถูกกล่าวหาว่าทำฆาตกรรม และเบเอชเทรา รวม2เมืองพร้อมทุ่งหญ้า จากเผ่าอิสาคาคือ คีชิโอน ดาเบรัต ยามูด และเอนกันนิม รวม4เมืองพร้อมทุ่งหญ้า จากเผ่าอาเชอร์คือ มิชอาน อับโดน เฮลคัต และเรโฮบ รวม4เมืองพร้อมทุ่งหญ้า จากเผ่านัฟทาลีคือเคเดชในกาลิลี เป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ถูกกล่าวหาว่าทำฆาตกรรม ฮัมมดโด และคาทาน รวม3เมืองพร้อมทุ่งหญ้า รวมทั้งหมด13เมืองพร้อมทุ่งหญ้าได้ยกให้แก่ตระกูลเกอร์โชน ตระกูลเมรารี เผ่าเลวีที่เหลือ ได้รับจากเผ่าเสบุลุนดังนี้คือ โยกเนอัม คาทา ดิมนา และนาฮาลาน รวม4เมืองพร้อมทุ่งหญ้า จากเผ่ารูเบนคือ เบเซอร์ ยาฮาด เคเดโมด และเมฟาอาตรวม4เมืองพร้อมทุ่งหญ้า จากเผ่ากาดคือ ราโมทในกิเลอาดเป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ถูกกล่าวหาว่าทำฆาตกรรม มหานาอิม เฮชโบน และยาเซอร์ รวม4เมืองพร้อมทุ่งหญ้า รวมทั้งหมด12เมืองที่ยกให้แก่ตระกูลเมรารี ซึ่งเป็นคนเลวีส่วนที่เหลือ เผ่าเลวีได้รับทั้งสิ้น48เมืองพร้อมทุ่งหญ้าในดินแดนที่ชนอิสราเอลครอบครอง เมืองเหล่านี้มีทุ่งหญ้าล้อมรอบทุกเมือง เป็นอันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานดินแดนทั้งหมดนี้แก่อิสราเอลตามที่ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา และพวกเขาเข้าไปยึดครองและตั้งถิ่นฐานที่นั่น องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานความสงบสุขทุกด้านแก่พวกเขา ตามที่ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา ไม่มีศัตรูคนใดยืนหยัดต่อสู้พวกเขาได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบศัตรูทั้งปวงไว้ในเงื้อมมือของพวกเขา สิ่งดีทั้งปวง ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้กับชนชาติอิสราเอล ล้วนสำเร็จผล ไม่มีขาดตกบกพร่องไปแม้แต่ประการเดียว